แล้วแล้วอย่างนี้ที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่กันอยู่ปืนมันมี safety เหรอ แล้วการเราถามว่าการจับกุมน้องเด็กอายุสิบสี่มันจำเป็นต้องเอาปืนไปเล็งให้เขาหยุดไหมมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า มันเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นบ่อยนะกับการไล่ไล่กวด คนหนึ่งเนี่ย วิธีการเราถามว่าตามกฎหมายเรารู้ว่ามันต้องจับให้ได้แต่ถ่ายคลิป แล้วไปให้ร้อยเวรในโรงพักออกหมายเรียกผู้ปกครองไม่ได้หรือไงทำไมต้องใช้ปืนยิง เดี๋ยว
ให้คุณยาย
เอาคนไหนดีเอาป้าคนไหนดี
เพราะว่าหนูจะรู้ในเหตุการณ์ในช่วงที่เอ่อ
อ่ะมา อันไหน
โรงโรงเอ้ยโรงพยาบาลค่ะ
อ่ะมามาเดี๋ยวให้เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังหน่อยว่าอะไรยังไงบ้าง
ให้ก็ให้คุณยายเล่าคุณยายเล่าดีกว่า
คนไหนดี อ่ะให้คุณยายอ่ะ
เพราะว่าคุณยายก็อยู่ในเหตุการณ์ตรง
จะ
อ่ะอ่ะยายเล่าหน่อย
นั้นด้วย
ว่ายังไงบ้าง
คือตอนตอนที่เกิดเหตุเราก็เด็กน่ะ งาน แห่นาคมันเสร็จแล้วเด็กจะกลับบ้านแต่เราก็เห็นตำรวจนะจับเด็กขึ้นรถไปหนึ่งคน เราก็ไม่มีอะไรก็จับไปคงจะเอาไปโรงพักมั้งเราก็ว่างั้นว่างี้ แล้วเราก็กลับบ้านไปนอนอยู่ที่บ้านใช่ป่ะแล้วก็มีเด็กอีกคนนึงวิ่งไปบอกว่ายายยาย อันที่โค้งนะโดนรถตำรวจ ชนน็อก เออเราก็บอกว่าเออนอกก็คงจะเอาหัวนอกพื้นไปโรงพยาบาลสลบไปธรรมดา แล้วก็คือบอกพ่อเขาบอกว่าไปบอกพ่อเขาว่าเออ ต้นต้นลูกมึงอะฮึกรถชนมึงก็ ไปเบิ้งหรืออยู่โรงพยาบาลเงี้ยแล้วพ่อเขาก็บอกให้ป้าเขาไปดู แล้วทีนี้เราก็ตามไปโรงพยาบาล ไปโรงพยาบาลแล้วบอกว่าแล้วยายยาย มันบ่ได้โดนยิงเด้อ รถอัน ที่ว่าเขามาส่งท่านมันเขาบอกว่ามันโดนยิงมาว่างี้ ก็เลย ไม่รู้จะมาทำยังไง ทีนี้ก็เลยกลับมาแจ้งความ อยู่ที่สภ.บ้านกลางใช่ปะคือเกิดเหตุอยู่ที่ตำบลบ้านกลางสภ.บ้านกลางอำเภอหล่มสัก แล้วเราก็กลับมาแจ้งความเราบอกว่าจะบอกร้อยเวรแล้วมามาทำไมกัน เราก็บอกว่าจะมาแจ้งความ แจ้งความเรื่องอะไรก็เรื่องที่ตำรวจยิงเด็ก ไม่ต้องแจ้งมีคนแจ้งแล้วเขาบอกงี้แล้วใครมาแจ้งตำรวจแจ้งเองลงบันทึกประจำวันเอง เอ้า ก็เลยเอาก็เลยพูดว่าเอ้าโบแมน คนเสียหายหรือผู้ปกครองมาแจ้งหรือ ไม่ไม่ไม่เพราะว่าเหตุอย่างเงี้ยคือตำรวจทำเรื่องเองเขียนเองก็กรณีเหมือน เกิดอุบัติเหตุรถล้มเพราะว่าตำรวจก็ต้องทำเองเขาบอกอย่างนี้ เราก็เลยไม่รู้จะทำยังไง
เอางี้คุณยายตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ยอ่า เราได้ถามเพื่อนๆน้องๆที่อยู่ในเหตุการณ์ไหมว่าหลานเราไปทำอะไรไปอยู่ตรงนั้นในเหตุการณ์อะไรมันเกิดอะไรขึ้นถึง
อ้าวนี่กลับไปแล้ว
เหมือนถูกยิง
นี่ไง
ก็ไม่รู้เพื่อนๆมันก็ไม่รู้ยายก็ไม่รู้เพราะยายก็ไปแห่นาคด้วยกันหมดทุก
นี่ นี่ไง
เออ
คนนั่นแหละ
ตอน
ที่ใน
ผมเอา
แห่นาค
หมู่บ้าน
แว่นตามาไหมเนี่ย
มีปัญหาอะไรไหมครับ
ไม่
ไม่เอามา
ค่ะ
เอาแว่นตามาอีก
ก็
เออ
เด็กคนนั้นนะคะ อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่ตำรวจยิงเด็ก
เออ
เด็กอีกคนนึงค่ะ เพราะว่าตำรวจจับเด็กคนนั้นเข้าไปใน
เดี๋ยวผมไปยืนตรงนู้นก่อน
รถ ขี่รถไปกับตำรวจอะค่ะเพราะมันเป็นแค่
สิบหก ไปยืนตรงนู้นก่อน
แคบสี่ประตูใช่ไหมคะเพราะรถตำรวจมันจะเป็นแคบสี่ประตูอะค่ะ
เออเออ แล้วน้องเล่าอะไรให้คุณยายฟังบ้าง
น้องก็บอกว่าก็ถามน้องบอกว่ามันเป็นยังไงเอ๊ะที่ว่าขับรถไป ตำรวจตำรวจก็ขับไป อย่างเงี้ยยายแต่พอไปถึงที่เกิดเหตุอะตำรวจก็เปิดประตูอัน ชักปืนมาแล้วก็เปิดประตูรถ แล้วก็ยิงเลย อันผมก็บ่รู้ว่าฮึกน้องบ่เพราะว่าผมบ่เห็นโคกแล้วเพราะว่า ตอนที่ เห็นนะคือเห็นหมู่อีกสองคนขับมอเตอร์ไซค์นั่งรถไปนะ นั่งรถแค่สองคนแต่พอเห็นโคกเห็นแต่หมู่อีกสองคนที่อยู่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ รถตำรวจเบียดมอเตอร์ไซค์ล้มตกอันข้างคูชลประทาน น้องก็บอกงี้
คุณยายย้อนกลับไปนิดนึงก่อนที่ตำรวจจะเอาน้องขึ้นรถเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีการจับกุมเด็กขึ้นไปขึ้นรถรถหนึ่งคน
ไม่รู้
น้องเล่าอะไรให้เราฟังมั่ง
ก็ผมก็บ่รู้ครับว่า จับผมขึ้นมาอย่างเพราะว่ามันก็บ่มีการทะเลาะวิวาทกันบ่มีการตีกัน
เออ
เพราะว่าคนในงานก็บ่รู้ว่าจับด้วยสาเหตุหยัง
ไม่ได้มีการตีกัน เออ
อยากรู้ว่าตำรวจเข้าใจผิดเรื่องหยังไล่เด็กเพราะสาเหตุหยังนี่ก็ ต้องไปถามตำรวจอีกทีนึง
ในบันทึกประจำวันเนี่ยเขาบอกว่าในวันดังกล่าวเนี่ย ร้อยตำรวจเอกที่ มีประเด็นเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาได้รับแจ้งเหตุว่าได้รับคำสั่งให้ไปรักษาความสงบเรียบร้อยในงานบวชที่วัดโนนสมบูรณ์
อ่า
โดยมีเกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาทกันจึงเข้า